สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพัชราพรสามแก้ว พยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะคะ หัวหน้างานหอผู้ป่วยในพิเศษรวมนะคะ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมนะคะ วันนี้ จะขอนำเสนอนวัตกรรมที่คิดค้นขึ้นเพื่อแก้ปัญหาของตึกนะคะ ก็คือ ตามหลักการควบคุมและการป้องกันการติดเชื้อในโรงพยาบาลนะคะ นวัตกรรมตัวนี้ก็คือ อุปกรณ์ช่วยเปิดปิดถังขยะบนรถเข็นฉีดยาและรถทำหัตถการนะคะ โดยหลักการและเหตุผลในการทำ นวัตกรรมตัวนี้ขึ้นนะคะ ก็คือ ปัจจุบันนะคะ โรงพยาบาลต่างๆนะคะ ในแต่ละวอร์ดนะคะ จะมีรถ ประจำตาม แต่ละวอร์ดนะคะ ก็คือเป็นรถฉีดยาแล้วก็รถทำหัตถการนะคะ ซึ่งรถเหล่านี้นะคะ จะมีไว้เพื่อ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมใช้กับผู้ป่วยนะคะ แต่ว่าหลังจากที่เราใช้งานแล้วนะคะ ก็จะมี ขยะนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ จากการ ใช้กับคนไข้นะคะ ในขยะเหล่านี้นะคะ เราก็จะทิ้ง ในถังต่างๆนะคะ ซึ่งถังขยะที่เตรียมไว้ก็จะมีเช่นนะคะ ตัวอย่างนะคะ ก็คือเป็นถังทิ้งขวดยานะคะ ถังทิ้งมูลฝอยทั่วไปนะคะ ถังทิ้งมูลฝอยติดเชื้อนะคะ ซึ่งปัญหาที่มีอยู่เดิมก็คือ ถังขยะเหล่านี้นะคะ จะไม่มีฝาปิดค่ะ ดังเช่น รถคันเดิมนะคะ ตัวนี้ค่ะ ไม่มีฝาปิดนะคะ เสี่ยงต่อการฟุ้งกระจายค่ะ แล้วก็ไม่ได้ตรงตามหลักการแพร่กระจายเชื้อ แล้วก็ตัวตำแหน่งของถังเข็มแดงนะคะ ที่วางข้างล่างนะคะ ก็คือ จะต้องก้มนะคะ มีความเสี่ยงเป็นอย่างมากนะคะ เราก็เลยนำปัญหาที่มีอยู่นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาทิ้งก็ ใช้มือหรือบางที่นะคะที่มีฝาเปิดปิดนะคะ ต้องใช้มือนะคะ เสี่ยงต่อการแพร่กระจายเชื้ออีกค่ะ เราจึงนำปัญหานี้นะคะมาแก้ปัญหา ก็คือทำเป็นนวัตกรรม อุปกรณ์ช่วยเปิดปิดถังขยะบนรถเข็นฉีดยา และรถทำหัตถการนะคะ โดยทำก้านสแตนเลสนะคะ รูปทรงตัว S นะคะ ขึ้นนะคะ โดยมีสปริงนะคะ เป็นตัวควบคุมการเปิดปิดด้านในนะคะ ตัวสปริงนั้นจะอยู่ข้างล่างนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ก็ในส่วนของนวัตกรรมที่ทำขึ้นนะคะ ในช่วงแรกนะคะ เราก็วิเคราะห์ปัญหา ที่เกิดขึ้นในหอผู้ป่วยของเรานะคะ แล้วเราก็จะมีประชุม กันในทีมนะคะ หลังจากนั้นก็คือทำนวัตกรรมขึ้นนะคะ แล้วก็อธิบายวิธีใช้ให้บุคลากรที่จะใช้งานนะคะ หลังจากนั้นเราก็ประเมินความพึงพอใจที่ได้นะคะ หลังจาก ใช้งาน อุปกรณ์เปิดปิดถังขยะค่ะ ส่วนวิธีใช้นะคะก็คือ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เตรียมถุงหูหิ้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ ถุงหูหิ้วนะคะ สอดเข้าไปในถังขยะด้านในนะคะ จัดถุงหูหิ้วให้พอเหมาะนะคะ เหมาะสำหรับการทิ้งนะคะ แล้วก็ เอาใส่ในถังขยะนะคะ แล้วก็ วางถังขยะที่เราเตรียมไว้นะคะ วางบนฐานล็อกนะคะที่เตรียมไว้ค่ะ ก็จะง่ายนะคะ เพราะว่ามันเข้าล็อกพอดีค่ะ ก็คือเราก็เน้นให้ตัวถังขยะกับฐานล็อกค่ะ ให้ชิดกันพอดีนะคะ เพื่อป้องกันการขยับเคลื่อนของถังขยะนะคะ แล้ว ตัวนี้ก็คือ พยายามให้แป้นตัวนี้นะคะ ตรงกับสแตนเลสรูปตัว S ที่เราเตรียมไว้นะคะ เพราะว่า เวลากดถังขยะนะคะ ก็จะกดได้พอดีนะคะ ตัวนี้แล้วก็รวดเร็วมาก ใช้งานง่ายมากเลยค่ะตัวนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่ถังขยะในส่วนอื่นที่เราเตรียมนะคะ เช่นมูลฝอยทั่วไปหรือไม่ก็มูลฝอยติดเชื้อนะคะ ใส่เหมือนกันกับถังแรกนะคะ ในส่วนตัวนี้ แล้วก็วิธีการ ใช้งานก็ง่ายมากค่ะ ก็คือ เราก็เอาใช้เท้านะคะ ใช้เท้าแตะสัมผัสเบาๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ทิ้งขยะนะคะ ลงใน ถังนะคะ แล้วก็ เอาเท้าออกนะคะ จากแป้นสแตนเลสนะคะ ถังขยะก็จะปิดเองโดยอัตโนมัตินะคะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นที่ขยะเต็มนะคะ เราก็จะนำขยะที่ได้นะคะ ไปทิ้งต่อไปนะคะสำหรับวิธีการบำรุงรักษานะคะ สำหรับวิธีการบำรุงรักษาก็คือเราก็ถอดถังขยะนะคะ ของเรานะคะ ออกจาก รถเข็นฉีดยานะคะ ก็ในส่วนของถังขยะก็คือ เราก็สามารถถอดออกไปล้างถุงของเราปกตินะคะ ตอนนี้ ล้างถุงปกติ แล้วก็ในส่วนของรถนี้ก็คือสามารถเอาไปขัดล้างได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสแตนเลสนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำกลับมาใช้ดังเดิมนะคะ ก็คือใส่ถุงหูหิ้วนะคะ ในไส้ด้านในค่ะ แล้วก็วางให้ลงบนแท่นล็อกนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ตอนนี้ ก็แบบเดิมค่ะ ก็คือในขั้นตอนก็คือให้พยายามก้านสแตนเลสนะคะ รูปตัว S เนี่ยให้อยู่ตรงฐานเปิดนะคะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ก็ในส่วนของถังขยะ ที่เราเลือกใช้เป็นถังขยะขนาด 3 ลิตรนะคะ คือ ตามบริบทของรถคันนี้แล้วก็จะพอดีกับ การใช้งานนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราก็จะมีตัวเสริมนะคะ ตัวเสริมที่ทำขึ้น เพราะว่า ในส่วนของถังเข็มแดงนะคะ ที่เอาไว้ทิ้งเข็มฉีดยานะคะ ก็จะ พอดีกับ ที่จะทิ้งนะคะ ไม่ต้องก้มนะคะ เสี่ยงต่อเข็มทิ่มตามมือนะคะ เพราะว่าถ้าก้มไปข้างล่างนี่ก็คือมันก็เล็งตำแหน่งไม่ค่อยได้ดีนะคะ แล้วก็ทิ้งตรงนี้นะคะ ส่วนขยะรีไซเคิลเราก็ ทิ้งลงไปในถังค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็ไม่มีการสัมผัสกับขยะนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็คือ ประโยชน์ที่ได้รับ จากการทำนวัตกรรมอุปกรณ์ช่วยเปิดปิดถังขยะบนรถเข็นฉีดยาหรือรถทำหัตถการนะคะ ก็คือ สามารถเปิดปิดถังขยะนะคะ โดยไม่ใช้มือสัมผัสค่ะ ซึ่งตรงตามหลักการควบคุมและป้องกันการติดเชื้อในโรงพยาบาลค่ะ มีความสะดวกนะคะ ในการใช้งานนะคะ สามารถเปิดปิดได้รวดเร็วนะคะ ตัวนี้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ มีความรวดเร็วนะคะ เวลาทิ้งก็คือไม่ต้องก้มนะคะ มีความสะดวก ยิ่งตอนนี้ก็คือมีพยาบาลที่ตั้งครรภ์นะคะ เวลาเขาทิ้งเขาก็ ไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าเขาต้องก้ม ทิ้งลงถังก็ไม่สะดวกนะคะ เสี่ยงต่อเข็มทิ่มตามมือนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ หลังจากเราทำ นวัตกรรมอุปกรณ์ช่วยเปิดปิดถังขยะบนรถเข็มฉีดยาหรือรถทำหัตถการเสร็จ เราก็ประเมินความพึงพอใจนะคะ กับบุคลากรที่ใช้นะคะ ก็คืออยู่ในระดับความพึงพอใจระดับมากนะคะ สำหรับการนำเสนอ นวัตกรรมอุปกรณ์ช่วยเปิดปิดถังขยะบนรถเข็นฉีดยาและทำหัตถการก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ดิฉันนาง พัชราพรสาแก้วขอจบการนำเสนอค่ะ